คุณผู้ชม <laughs> นี่ค่ะ <laughs> เห็ดผึ้งหวานค่ะคุณผู้ชม ดูใบไม้ร่วงจริงๆค่ะ ฤดูหนาวเข้ามาเยือนแล้วนะคะคุณผู้ชม ขณะนี้เวลาบ่ายโมงจะครึ่งแล้วค่ะ อยู่ใกล้ๆกับดอกเมื่อตะกี้นี้ค่ะ น่ารัก อุ๊ย คุณผู้ชม นี่อีก นี่ค่ะ ว้าย อยู่ใต้มอสค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ นี่ค่ะ คุณผู้ชมดูค่ะ ดูค่ะ งามมากค่ะ นี่ก็งามค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม วันนี้อยู่กับพี่ญ่า Tanya Diary's Life นะคะ วันนี้พาเข้าป่าหาเห็ดอีกเช่นเคยค่ะ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าวันนี้พี่ญ่าได้เห็ดอะไรบ้างนะคะ คุณผู้ชม ยังไงฝากตั้มไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ Tanya Diary's Life ค่ะ ไปค่ะไปลุ้นกันว่าวันนี้ได้เห็ดอะไรบ้างนะคะ ไปค่ะ พบกับพี่ญ่าอีกเช่นเคยนะคะ พามาเห็ด พามาเก็บเห็ดอีกครั้ง นั่น เห็นไหม งามงาม คุณผู้ชม ตะ ตะกี้นี่ <laughs> พี่ย่านอย่า พี่ญ่าจะบอกท่านผู้ชมว่า เอ่อ พี่ญ่าพาเข้าป่าเก็บเห็ดนะคะ นี่ค่ะ ดอกเท่ากันเลย นี่ เห็ดตับเต่า โอ้โห คุณผู้ชม ดูดอกนี้ค่ะ อื้อหือ งามมาก เห็ดผึ้งแม่มด งามมากค่ะคุณผู้ชม แกงอร่อยมากนะคะ นี่ค่ะ มีอีกนะคะ นี่ค่ะ อุ๊ย ขออภัยนะคะ ไม่เป็นไร เราเอาเฉพาะดอกก็ได้ค่ะ ต้น เอ่อ ไอ้นี่อะ ไม่เอาก็ได้ค่ะ อุ้ย งาม คุณผู้ชมดูค่ะ ดูค่ะ อุ้ย งามมาก เขาอร่อยกรุบกรอบจริงๆนะคะ คุณผู้ชม งามมากค่ะ คุณผู้ชม มีแต่ดอกงามๆค่ะ คุณผู้ชม <laughs> นี่ค่ะ <laughs> เห็ดผึ้งหวานค่ะ คุณผู้ชม ดีใจจังเลยค่ะ ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วงแบบจริงจังเลยนะคะ เดือนนี้ก็คือ October นะคะ คุณผู้ชม เป็นฤดูใบไม้ร่วงจริงๆค่ะ ฤดูหนาวเข้ามาเยือนแล้วนะคะ คุณผู้ชม ขณะนี้เวลาบ่ายโมงจะครึ่งแล้วค่ะ พี่เยื่อ พี่ย่าก็ <laughs> พาคุณผู้ชมเข้าป่าอีกเช่นเคยนะจ๊ะ คุณผู้ชมเห็ดยังเยอะเยอะมากเลยค่ะ ลมแรงมากค่ะคุณผู้ชม อากาศก็หนาวเย็นค่ะ เห็ดเกลืองดงามมากค่ะคุณผู้ชม งามมากเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานนะคะ มีอีกดอกหนึ่งข้างหน้านู่นค่ะ นี่ค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะคุณผู้ชม โอ้ยโดนกินค่ะ เดี๋ยวเราไปตัดออกค่ะ คุณผู้ชม เห็ดเอ่อ เห็ดเยอะแยะ หลากหลายชนิด งามมาก ดูค่ะ อันนี้เราดูค่ะ เขาโดนกินได้แต่หัวค่ะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ ไปค่ะ เอาไปด้วยค่ะ เห็ดร่ม สวยๆ นี่ค่ะ งามมากค่ะ งามจริงๆคุณผู้ชม เห็ดผึ้งแม่มดหรือว่า อินดิงก็ กรุบกรอบอร่อย อุ้ยแกงกรุบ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 คุณผู้ชมเอ้ย มี อันนี้เป็นเห็ด อันนี้ก็งามค่ะ จ้ะ ดูนี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ขายาวสวยมากเลย อันนี้เราก็เพิ่งมาถึงนะคะคุณผู้ชม ก็ วันนี้พี่ย่าจะมาเดินแค่แป๊บๆนะคะ เอามีดหมานกับตะกร้าหมานมาเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ขายาว สวยมากเลยค่ะ เห็ดผึ้งเกาลัดค่ะ งามงามคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเอาไปด้วยก็แล้วกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะดูดอกนี้ค่ะ อยู่ใกล้ๆกับดอกเมื่อตะกี้นี้ค่ะ น่ารัก อุ๊ย คุณผู้ชม นี่อีก นี่ค่ะ ว้าย อยู่ใต้มอสค่ะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ อุ้ย ขาสวยค่ะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ มาค่ะ มาตัดขากันค่ะ งามมาก อืม งามมากเลยค่ะ คุณผู้ชม ดูค่ะ มีดหมานตะกร้าหมานนะคะ คุณผู้ชมวันนี้ อากาศก็หนาวเย็นค่ะ เห็ดผึ้งเกาลัดนะคะ ดอกมันงามอยู่แต่ว่าไม่เอาดีกว่ามันนิ่มค่ะ เออ ตรงนี้พี่ย่าไม่ได้เดินเข้ามานะทุกคน เห็ดผึ้งหวานค่ะ อันดอกนี้ได้ค่ะ เอาไปตากแห้ง แต่ดอกนั้นไม่น่าจะได้ค่ะ ขึ้นราแล้วจ้ะคุณผู้ชม โอ้ ขาแข็ง ดอกนี้ไม่ได้ เดี๋ยวตัดออกค่ะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ เห็นไหม ยังอ่อนอยู่เลยค่ะ โอ้อ่อนค่ะ อ่อนค่ะคุณผู้ชม พี่ย่า พี่ย่าไม่ได้เดินค่ะ พี่ย่าไม่ได้เดินแถวนี้เมื่อวาน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราตัดออกนะคะ นี่ นะ อึ๊บ ส่วนอันนี้ ตัดออกได้ค่ะ คุณผู้ชม แข็งค่ะ ขาแข็งมากเลย อันนี้พี่ย่า พี่ย่าไม่เอาดอกเขานะ อุ๊ย เอาก็ได้ เอาก็ได้ค่ะ เอาไปตากแห้ง ได้ค่ะ ไม่เอาก็ได้ ขาได้อะ ท่านแน่ โอ้โห ทุกคน <laughs> เขาเกิดใต้มอสนะคะ คุณผู้ชม ไปค่ะ ลมแรงมากค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าเขาเข้าฤดูใบไม้ร่วงแบบจริงจังไงคะ ลมแรงใบไม้ก็ร่วงค่ะ แต่เห็ดก็ยังมีให้เราเก็บอยู่เยอะเลยค่ะ นี่จ้ะ เห็ดผึ้งเกาลัดค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวพี่ย่าจะพากลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้เราอยู่นานไม่ได้ค่ะ เพราะว่าวันนี้เรา เรามีนัดค่ะ คุณผู้ชม ก็เดี๋ยวพี่ พี่ย่าจะก็จะพาคุณผู้ชมกลับบ้านเนาะ โอ้ หัวหัก งามงามเห็ดก็อ่อนก็อ่อน เห็ดเยอะมากๆค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าวันนี้เรา เราไม่มีเวลาเก็บนานค่ะ คุณผู้ชม แต่เราก็ได้เห็ดเยอะมากพอสมควรนะคะ เกือบเต็มตะกร้าเหมือนกัน เกือบเต็มตะกร้านะคะ โอ้เห็ดมีแต่ดอกตุมูตุมิ ดูดอกใหญ่ก็งามงาม เนี่ยค่ะ ก็ได้แกงหนึ่งพอดีค่ะ ทุกคนแกงใหญ่เลยแหละ หม้อใหญ่เลยแหละ นั่นนะคะ ดอกเขาอยู่ตรงนั้น นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพี่ญ่าจะพาเอาเห็ดของวันนี้ไปทำเมนูต้มแซ่บไก่บ้านนะคะ ต้มแซ่บไก่บ้านเห็ดผึ้งหวานแล้วก็เห็ดผึ้งเกาลัดนะจ๊ะ ขาค่ะ ผลงานของวันนี้นะจ๊ะคุณผู้ชม ลมแรงมากค่ะ ลมแรงสุดๆเลย